อืม พอสระแอแพ ไม่ใช่ พอสระแอะแพะ ไม่ใช่วะ สระแอ แพ ไม่เอกแพร่อืมก็ยังไม่ถูก เออ ใครก็ได้สอนหน่อย คำว่าแพ้สะกดยังไงอ่ะ ฮะสะกดไม่ถูกจริงนะ ตั้งแต่เริ่มปี สองพันยี่สิบสี่ มาเนี่ยแมนยูสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นจริงๆตกภาษาไทย เออนะเมื่อคืนก็สะกดไม่ถูกอีกแล้วแหม่แต่ก็เกือบหลับเหมือนกันนะโอ้ยลูตันบุกกูใหญ่เลยสรุปแล้ว ทีมไหนหนีตกชั้นแมนยูหรือลูตันวะก็จบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกคู่ดึกประจำวันอาทิตย์ระหว่างลูตันทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลสุดท้ายจบ เก้าสิบ นาทีเด็กผีนี่ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยทีเดียวลูตันแพ้ให้กับแมนยูไปหนึ่งประตูต่อสองคลิปนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปดูสถิติที่น่าสนใจต่างๆหลังจบเกมรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยขออวยยศลาสมูทฮอยลุนก่อนโดยประตูแรกที่น้องหอยหลุนยิงได้ในเกมเมื่อคืนนี้ก็กลายเป็นประตูที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยเวลาเพียงแค่ สามสิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นซึ่งหลังจบเกมฮอยลุนก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าผมคิดว่าจะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นผมเลยวิ่งเต็มสปีดและยิงประตูได้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่หลังได้สัมผัสบอลแต่สุดท้ายมันก็เป็นประตูที่ดีแล้วพอไปย้อนดูภาพช้านะมันก็ก้มหน้าก้มตาวิ่งจริงๆด้วยทั้งๆที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากองหลังเนี่ยจะคืนผู้รักษาประตูหรือว่าคืนมาให้หอยหลุนเองอื้อหือเยี่ยมจริงๆนอกจากนี้ลาสมูทฮอยลุนก็กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้หกนัดติดต่อกันที่ลงสนามด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีกับ สิบสี่ วันเท่านั้นโอ้โหสถิติดีกว่าโจวิลล็อก เออร์ลิงฮาแลนด์ โรเมลูลูกากู และเทียรี่อองรีไปแล้วเรียบร้อยแม่ช่วงนี้มันฮอตจริงๆแถมลูกที่สองที่ฮอยลุนสะบัดหน้าอกยิงประตูเข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นสถิติเช่นกันเพราะมันคือประตูที่ทำให้แมนยูขึ้นนำ สองศูนย์ เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเพียงนาทีที่เจ็ดเท่านั้นกับการลงเล่นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกนะและหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยลูกนี้ตั้งใจทำหรือว่ามันฟลุกซึ่งหลังจบเกมฮอยลุนให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าผมตั้งใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบิดตัวและผมประหลาดใจมากซึ่งมันเป็นประตูที่ดีผมพยายามใช้ทักษะนี้ในการซ้อมตอนที่เราเล่นลูกยาวตอนนี้ผมมีความมั่นใจมากดังนั้นบอลจึงเข้าประตูไปจนได้ แหมเป็นไงทำอะไรก็ดีไปหมดจริงๆหอยหลุนแล้วพอหลังจบเกมที่แมนยูเอาชนะลูตันทาวไปได้แบบหืดจับเนี่ยกุนซือใหญ่ของทัพปีศาจแดงอย่างเอริกเทนฮากก็ออกมาบ่นลูกทีมว่า ควรจะคว้าชัยชนะได้ง่ายกว่านี้และควรจะยิงประตูได้มากกว่านี้โดยเทนฮากบอกว่าผมคิดว่าเรามีโอกาสที่ดีจากกานาโชและแรดฟอร์ดมันน่าจะเป็นสกอร์สามหรือว่า สี่ศูนย์ ไปแล้วหลังจากพวกเราได้สองประตูเราก็เสียสมาธิและเราลืมกันไปเลยว่าเราต้องเล่นแบบไหนลูตันบุกเข้าหาเรามากขึ้นเรื่อยๆเราถอยลงไปตั้งรับต่ำจนเปิดโอกาสให้พวกเขาผ่านบอลกันได้ตามสบายเราทิ้งขว้างโอกาสไปหลายหนและพวกเขาไล่ตามมา สองหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยเรามีโอกาสมากมายเราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อีกเราต้องใส่ใจกันตลอดเวลาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องทำงานร่วมกันทั้งในขณะได้ครองบอลหรือว่าไม่มีบอลเพื่อคุมเกมเอาไว้เพราะแทนที่จะชนะแบบง่ายๆเราต้องกลับมาชนะอย่างยากลำบาก ดูสิตามที่เอริกเทนฮากพูดเลยนะอุตส่าห์นำเร็วเจ็ดนาทีได้สองประตูแล้วอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งขว้างโอกาสไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมันควรจะเป็น สามศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่ง จริงๆแต่เราก็ทำไม่ได้แล้วก็ต้องไปลุ้นกันเยี่ยวเหนียวในช่วงท้ายเกมนะดูสิดูโอกาสลูตันบุกเนี่ยบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยแมนยูยิงไปยี่สิบเอ็ดลูตันยิงไปยี่สิบสองแต่เข้ากรอบอ่ะเรามีถึงเก้าครั้งนะแต่เราเปลี่ยนได้แค่สองประตูเองโอ้โหเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องไปปรับปรุงกันอีกเยอะเลยหลังจากพี่อ้นอวยยศฮอยลุนไปแล้วคนนี้จะลืมไปได้ยังไงคอบบี้ไมนูโอ้โหขอชื่นชมหน่อยเถอะทำไมมันแบกทีมได้ขนาดนี้อายุแค่สิบแปดปีแต่คลาสบอลเวลาลงสนามเนี่ยมันเหมือนผู้ใหญ่อายุแบบยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดช่วงพีคๆอ่ะเล่นบอลนิ่งเกินอายุแล้วแต่ละจังหวะนะมันไม่มีความตื่นสนามมันไม่มีความลกลกลนลนให้เห็นเลยอ่ะไมนูนิ่งมากๆแล้วเล่นง่ายด้วยพาบอลเลี้ยงกินตัวก็ได้คุมจังหวะช้าเร็วได้หมดแก้สถานการณ์ยากๆได้ทั้งหมดเลยคอบบี้ไมนูเอ๋ยรักษาสภาพร่างกายให้ดีวินัยนอกสนามรักษาให้ดีเลยนะนอนให้เป็นเวลาเล่นเกมได้แต่อย่าดึกนักกินอาหารให้มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะลูกนะโอ้โหอนาคตของชาติอนาคตของทีมจริงๆถ้าขาดคอบบี้ไมนูไปคนหนึ่งเนี่ยกองกลางแมนยูจะเหลืออะไรดู heat map ข้างล่างสินะวิ่งช่วยทางฝั่งขวาของแมนยูเนี่ยยับยับเลยแล้วช่วยคาเซมิโร่ช่วยบูโน่ช่วยดาโลช่วยแม่งทุกคนน่ะช่วยจนไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วคอบบี้ไมนูนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เอริกเทนฮากใช้น้องบ่อยๆดูแลน้องดีๆนะจ๊ะแล้วด้วยฟอร์มของคอบบี้ไมนูแบบนี้นะเริ่มจะมีตำนานนักเตะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยออกมาเรียกร้องให้แกเรตเซาเกตรีบเรียกไมนูติดทีมชาติอังกฤษซะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเสร็จทีมชาติกาน่านะเพราะว่าไมนูมีเชื้อสายของกาน่าอยู่ด้วยก็ต้องเลือกแล้วล่ะสำหรับคอบบี้ไมนูว่าสรุปสุดท้ายจะไปเล่นให้ทีมชาติฝั่งไหนประเทศไหนกันแน่แต่ขอเถอะเล่นให้ทีมชาติอังกฤษได้ไหม ส่วนเด็กผีคนไหนที่เป็นห่วงอาการบาดเจ็บของลุคชอก็คงต้องรอกันไปก่อนนะ เพราะว่าหลังจบเกมเอริกเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเอาไว้ว่าอาจจะต้องรอถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเพื่อให้ทีมแพทย์เนี่ยได้ตรวจอย่างละเอียดว่าลุคชอบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน อื้อหือ ยังไงวะเนี่ยลุคชอเนี่ยอุตส่าห์หายหน้าไปหลายเดือนกลับมาลงสนามได้ไปเจ็บซ้ำอีกรอบนึงแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาน่าจะผ่านความฟิตแหละเอริกเทนฮากก็เลยให้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงสรุปเจ็บอีกรอบโอ้โหฤดูกาลนี้มันจะได้เล่นสักกี่นัดวะลุคชอเนี่ยแล้วเมื่อไหร่กองหลังของแมนยูมันจะอยู่แบบครบๆกันสักทีเอาว่าเด็กผีอย่างน้อยๆสามคะแนนเมื่อคืนนี้ก็ทำให้แมนยูเนี่ยยังอยู่อันดับที่หกแต่ว่าไล่จี้สเปอร์มาเหลือแค่สามคะแนนแล้วก็ไล่จี้แอสตันวิลล่ามาเหลือแค่ห้าแต้มเท่านั้นมีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนจะจากกันไปขอพูดสักเล็กน้อยทีมเล่นดีเราก็ชมทีมเล่นไม่ดีเราก็บ่นเป็นเรื่องปกติต่อให้มันชนะแต่ถ้าเล่นไม่ดีมันก็บ่นได้นะเออก็เล่นไม่ดีอ่ะจะให้ทำยังไงอ่ะชมตรงไหนอ่ะชมยังไงดีถามหน่อยนะเอาเด็กผีอยากระบายอะไรกันมาก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ